ภารกิจวันนี้เราต้องไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับ ไปครับไปต่อครับ เริ่มจากน้ำตกห้วยแก้วนะ ผมจะฝากสัมภาระไว้ที่เจ้าหน้าที่ที่น้ำตก ผมเริ่มเดินตั้งแต่เวลา 9:47 ไปครับ
เดินขึ้นสะพานข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปน้ำตกห้วยแก้วเป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินไปตามป้ายบอกทาง การผจญภัยกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในช่วงแรกนั้นเส้นทางค่อนข้างจะง่ายสะดวกสบาย เพราะว่ายังอยู่ในบริเวณน้ำตก ก็จะมีการปรับพื้นปูแผ่นปูน สลับกับพื้นดินแล้วก็ก้อนหินตามธรรมชาติ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสายๆนะนักท่องเที่ยวก็ยังเดินอยู่ประปราย
ช่วงเริ่มต้นก็เดินไปตามทางครับ ไม่มีใครมาด้วยครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่คนเดียว สายแล้ว จะ4 โมงแล้วฮะ4 โมงเช้านะครับ
จะเป็นทางขึ้นบนเขาขึ้นไปชมวิวด้านบน เดี๋ยวผมจะไม่ได้แวะชมวิวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปก่อนเพราะมันร้อนแล้ว เดี๋ยวจะรีบเดินเข้าไป เนี่ยครับก็เดินลัดเลาะมาตามหน้าผา น้ำตกก็จะอยู่ทางด้านขวามือ เป็นเหวลงไป เนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับ ในช่วงที่ผมมาเนี่ยก็อยู่ในช่วงเดือนตุลาคมปลายปลายเดือนแล้ว เส้นทางก็จะได้รับการบูรณะซ่อมแซมปรับปรุง ตัดแต่งกิ่งไม้เดินได้สะดวก ก่อนที่จะเข้าห้วงฤดูการท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบในช่วงฤดูหนาวที่จะถึงนี้ ตอนนี้ผมก็เดินมาเรื่อยๆจนมาถึงผาเงิบด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเดินวนเข้าไปแล้วก็เดินย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเดินขึ้นมาตรงวังบัวบานแล้วขึ้นไปสู่ถนนลาดยาง ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตรงจุดนี้ก่อนครับ นี่ครับถึงแล้วครับหน้าผา ส่วนแอ่งน้ำด้านล่างนั้นจะมีคนเล่นน้ำอยู่ครับ
ก็11 กิโล
ครับ
เดี๋ยวต่อไป
พี่เขาก็บอกว่าหมู่บ้านม้งขุนช่างเคี่ยนเนี่ยไปไกล11 โลครับ เอาละครับถึงวังบัวบานแล้วผมจะเดินขึ้นไปบนถนนลาดยาง เพื่อจะตัดลัดขึ้นไปบนเขา ต้องขอบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปกินข้าวด้านบน ผ่านเขากี่ยอดไม่รู้นะ แต่ว่ารู้ว่า7 กิโล จะอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวตามผมขึ้นไปดูนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจ ถ้าหากว่าเพื่อนกำลังลังเลหรือไม่แน่ใจในเส้นทางเดินเส้นทางนี้ ตอนนี้ขึ้นมาเห็นถนนด้านบนแล้วนี่คือถนนศรีวิชัย ซ้ายมือเราจะไปดอยสุเทพ ผมข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็จะเดินข้ามสะพานขึ้นไปบนเขายอดนี้ครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้เมื่อสักครู่ครับหากว่าเพื่อนยังตัดสินใจไม่ได้ หรือว่ายังลังเลใจอยู่ว่าจะมาเดินเส้นทางนี้ดีหรือไม่ คลิปนี้ก็อาจจะ ให้ข้อมูล ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยครับ เพราะว่าผมจะถ่ายทอดลงรายละเอียดให้ได้มากเท่าที่จะทำได้ในขณะที่จะต้องทำให้คลิปสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้เช่นเดียวกันครับ ไปกันต่อครับ
จากถนนลาดยางเดินขึ้นมาสัก100-200 เมตร สภาพ ทิวทัศน์บรรยากาศ สภาพแวดล้อมก็จะประมาณนี้ครับ ทาง เริ่มต้นนั้นก็จะเดินขึ้นเนิน ขึ้นเขามา สั้นๆนะครับ ก็ ทางยังเดินได้ ง่ายอยู่ แต่ว่าผมออกมาสายนิดนึงครับแดดค่อนข้างจะแรง แต่กี้ไม่มีต้นไม้แดดร้อนเลย เดี๋ยวผมว่า ไปอีกสักพักหนึ่งอาจจะ มีต้นไม้สูงๆใหญ่ๆนะอาจจะร่มขึ้น อันนี้ไม่เคยมาเดินจริงๆครับ มาคนเดียวแล้วก็ หาข้อมูลมาเล็กน้อยครับ ก็ลองดูครับ วิ่งดูนะทางไม่ชันแล้ว ขึ้นมาระดับนี้ก็เริ่มร่มขึ้นมาบ้าง เงาไม้ ปกคลุม แสงแดดลอดมาตามไม้ใบไม้เล็กน้อยนะครับ อากาศเริ่ม มีความเย็นขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับ ผมเห็นรอย ล้อรถจักรยานเสือภูเขานะ อยู่ที่พื้นนะฮะ มีน้ำตกอยู่ทางฝั่งขวามือผม เดี๋ยว คงจะถึงลำธารที่อยู่ด้านหน้า สวัสดีครับ เขาลงกันมาหมดแล้วผมเพิ่งจะขึ้นไป แต่ว่าเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็ไม่เชิงนะ น่าจะเป็นเส้นทางออกกำลังกายของคนท้องถิ่นเขามากกว่า เพราะว่า มันก็มีแต่ ทางเดินเฉยๆนะ ทางเดิน ไปตามป่าเฉยๆ ผมมาถึงลำธารด้านหน้าแล้ว ตรงเนี้ย เขาบอกให้ข้ามไป ตรงนี้ ข้ามไงน้ำเยอะเลย ไป ก็ตรงนู้นมีหินวางเรียงมีทางเข้าไหมเนี่ย น่าจะได้นะ มีรอยเท้าอยู่ เอาละ เริ่ม มีประโยชน์แล้วไม้โพ โอเคข้ามทางน้ำมาได้แล้ว อันนี้เข้า ป่าเริ่มจะชื้นกว่าเมื่อสักครู่นี้ มีความชุ่มชื้น ที่ผิวดินแล้วก็ ต้นไม้ก็จะ ขึ้นหนาทึบมีต้นกล้วยด้วยนะ กล้วยป่า ทางจะรกแบบนี้นะ สภาพป่าเขาก็จะค่อนข้างจะเปลี่ยนไปครับ ค่อนข้างจะรกครับช่วงนี้ แล้วก็ เพราะว่า มันจะมีความชุ่มชื้นของพื้นดินอยู่จะรกหน่อย สวัสดีครับ สภาพป่าคนละ แบบกับช่วงต้นทางนะ Hello. How many kilometers? Yes. 6.
Yeah, Changkian.
ช่างเคียน
Yeah, 6
อ๋อ
kilometers.
Start
Yeah,
to ช่างเคียน 6 kilometers.
6 kilometers.
This how many? 2. Okay. Oh, perfect.
Okay.
Thank you.
ส่วนใหญ่คนที่มาเดินเนี่ยก็จะขึ้นมาตั้งแต่เช้ามืดหรือว่าในช่วงเช้าตรู่แล้วนะครับ สายๆเขาก็จะเดินลงกันมาแล้ว ผมก็จะเดินสวนกับพวกที่กำลังเดินลงมาประปรายเป็นระยะระยะ น่าจะประมาณสัก10คนเห็นจะได้นะครับ แต่คนที่เดินขึ้นไปในช่วงเวลาที่ผมเดินเนี่ยไม่มีแล้ว ระยะเวลาสำหรับคนทั่วไปที่จะเดินขึ้นไปเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก3ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงประมาณนี้ครับ ก็ขาลงก็เผื่อเวลาไว้ด้วยจะได้ไม่มืดกลางทาง
นี่ผมเดินทางมาได้ 4 กิโลเมตรพอดีครับ ก็จะมาถึงตรงนี้นะ จุดนี้คือเป็นทางน้ำเก่านะ แต่ว่าไม่มีน้ำไหลละ แต่ว่าทางน้ำนี่ลึกลงไปจาก พื้นดินเนี่ยประมาณสักเมตรกว่าๆ2 เมตรบางช่วงนะครับ ตรงนี้เขาจะมี สะพานไม้ให้เดินข้ามไป เดี๋ยวผมค่อยๆเดินนะ ปึ๊บ ไปได้ครับ โอเค ตอนนี้ความสูงอยู่ที่ 827 เมตร ก็ใกล้ถึงแล้วครับ เส้นทางก็ถือว่า ระดับ ความยาก ก็ ระดับ เล็กน้อยครับ ไม่ถึงกับ ยากนะ สำหรับผู้เริ่มต้นก็สามารถ มาเดินได้เพียงแต่ว่า ร่างกายต้องฟิต นิดนึงนะครับ ผมก็ทั่วๆไปครับ อาจจะมีบ้างนะมีพักมีเบรก มีเหนื่อยมีหยุด ดื่มน้ำดื่มท่านะครับแล้วก็ค่อยๆเดินไปครับ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วล่ะ ตรงนี้จะเป็นกิ่วสันเขา ทางซ้ายทางขวาก็เป็น เหวลึกลงไปนะครับ นี่ครับซ้ายมือก็จะเป็น ลำธาร ไปครับ ก็คงจะรับประทานอาหารเที่ยงมื้อพิเศษวันนี้ น่าจะเป็น ผัดกะเพราหรือก็ไข่เจียวนะประมาณนี้แต่ว่าพิเศษตรงที่ เดินขึ้นมากิน อาหารมื้อเที่ยงครับ ระยะทาง ไม่ไกลเท่าไหร่ครับขึ้นเขาไม่กี่ลูกเองนะ ก็คงจะอร่อยถูกใจอ่ะ อันนี้ก็ขึ้นสันเขาแล้ว ให้ฟังเสียงหอบแบบไม่อายเลยนะ นี่เลย จะได้เห็นเส้นทางเดินขึ้นไป เมื่อวานอยู่บนถนนลาดยาง มองลงมา ก็จะเป็นป่าเป็น ต้นไม้รกๆแบบนี้นะฮะตอนนี้เราอยู่ใน ด้านล่างในป่า ก็เห็นภาพชัดเจนครับ บางทีอยู่ข้างบนนะ มองลงมามัน รกมันแน่นมันทึบไปด้วยต้นไม้ เป็นป่าแต่ว่า มันก็มีบางช่วงนะที่มันข้างล่างเนี่ย โอ้ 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 เกือบล้ม เดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนดีกว่าครับ
เกือบได้เลื่อนแล้วครับเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่าที่พื้นเนี่ยจะมีหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ตั้งวางกระจัดกระจายไปตามผิวดิน ประกอบกับเดินไต่ระดับความสูง ที่พื้นก็จะมีรากไม้โผล่ขึ้นมาเหนือผิวดิน ก็ต้องระมัดระวังครับ เดินไม่ดีอาจจะลื่นสะดุดหกล้ม ได้รับบาดเจ็บอันตรายอยู่ในกลางป่าแบบนี้เพื่อนๆคงจะหมดสนุกในการเดินทางท่องเที่ยวในทริปนี้เลยก็ได้นะครับ จากภาพที่เห็นกับของจริงเนี่ยผมคิดว่ามันต่างกันอยู่เยอะนะ เพราะว่าดูดิครับกล้องเนี่ยแทบจะติดกับพื้นเลย ผมไม่แน่ใจว่าจะต้องวางกล้องมุมไหนที่จะถ่ายทอดระดับความชันให้เห็นได้มากที่สุด ทางที่เดินมาตลอดระยะทางส่วนใหญ่ก็จะเดินขึ้นตลอด ยังไม่มีการเดินลงเลยนะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพื่อนๆ เดินขึ้นอย่างเดียวเท่านั้น จากระดับความสูงตั้งแต่ จากความรู้สึกที่มีความเหนื่อยก็คือตั้งแต่ความสูงระดับ 700 เมตร ไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงพันต้นๆนี่แหละครับ ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสพอสมควร เพื่อนๆประเมินร่างกายดูให้ดีนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมา เพราะว่าสภาพร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความหนักความง่ายความยากความเหนื่อย การใช้พละกำลังแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเลยครับเพื่อนๆ ผมต้องขอยอมรับเลยนะครับว่าในรูทการเดินทางเส้นทางนี้เนี่ย ผมประเมินสถานการณ์ไว้ต่ำกว่าความเป็นจริง เยอะพอสมควร ในเรื่องของร่างกายความเหนื่อย แล้วก็เวลาที่ใช้ไปเนี่ยคลาดเคลื่อนไปมาก อันนี้เพื่อนๆก็ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เส้นทางการเดินเนี่ยค่อนข้างจะมีความชัดเจน สามารถเดินไปตามทางได้จนถึงจุดหมายปลายทาง ในระหว่างเส้นทางก็จะไม่มีอุปสรรคมากีดขวางทางเดิน สามารถที่จะเดินไปได้เรื่อยๆตามทางนี้เลยนะครับ ยกเว้นในช่วงที่อยู่ใกล้ลำธารเนี่ย ในช่วงนั้นก็จะรกหน่อยนึง อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในช่วงนั้นขึ้นมาอีกเล็กน้อย สำหรับในเส้นทางช่วงอื่นๆนั้น ถือว่าโอเคเลยนะครับ ป่าช่วงนี้ก็จะเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ยืนต้นสูงสง่า มากมายรอบทั่วบริเวณ รวมทั้งต้นสน ก็คิดว่าน่าจะอยู่ในระดับความสูงในระดับที่ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ เพิ่งมาเมื่อ10 โมงเอง <laughs> สายไปหน่อย ร้อน
ครับ แต่ด้านบนเย็นมากเลยครับ วันนี้แดดไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ด้านบน
เหรอ ข้างล่างโหแดดจัดเลย
ครับ
<laughs> มาตั้งแต่เช้าเลยครับ ใกล้ยังครับเนี่ย
2.3 กิโลครับ
2 โลกว่าครับ ขอบคุณครับ
เหลืออีก 2.3 กิโลก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นคำพูดที่สร้างแรงฮึกเหิมแรงบันดาลใจให้กับเราได้ไม่น้อย ก็ทั้งที่รู้อยู่แล้วครับว่าระยะทางก็คงจะเหลืออยู่ประมาณนั้น แต่ได้ฟังคำตอบแล้วทำให้เกิดพละกำลังเพิ่มขึ้นมาได้อย่างอัตโนมัติ ในช่วงนี้ทางค่อนข้างเรียบขอจอกเบาๆไปเพื่อทำเวลานิดหนึ่ง
ต้นไม้ใหญ่มากครับ เดี๋ยวนะ ต้นไม้แต่ละต้น โอ้โห สุดยอด
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ข้อมูลให้เพื่อนได้รับทราบ ก็คือในระหว่างที่เราเดินทางนั้น มันจะมีพวกแมงหวี่นะครับ ชอบมาตอมตามหน้าตามตาแล้วก็บางจังหวะเนี่ยก็พุ่งเข้าใส่ดวงตาของเราเลย ขอให้เพื่อนเตรียมอุปกรณ์ป้องกัน หรือว่าเตรียมยากันยุงหรือกันแมลงมาด้วย
เจอถนน ทางดินแบบนี้ เห็นพี่เขาบอกว่า ให้ตัดขึ้นไปนะตรงขึ้นไปอย่าไปตามทาง เพราะเดี๋ยวจะไปโผล่อีกด้านหนึ่ง นะผมคงต้อง มันไม่มีป้ายบอกนะเดี๋ยวผม คงต้องเดินขึ้นไปทางนี้ ตรงไป จุดสังเกตน่าจะเป็น ริบบิ้นอันนี้นะ นี่ครับก็น่าจะทำไว้ให้เป็นที่สังเกต เดานะครับ ไปต่อครับ
จากจุดนี้ก็จะเหลือประมาณ 2 กิโลเมตร ยอดเขายังไม่หมดครับ ยังมีการบ้านให้เราทำอีกในช่วงโค้งสุดท้าย ให้คิดถึงอาหารมื้อกลางวันดีๆครับว่าจะสั่งเมนูอะไรในวันนี้ ผมมีข่าวดีจะบอกเพื่อนๆครับว่าไม่ได้มีเงินสดติดตัวมาเลยสักบาทเดียว ถ้าขึ้นไปไม่มีการโอน ก็คงต้องวิ่งกลับลงมากินด้านล่างครับเพื่อนๆ
นี่ครับ ใกล้ถึงยังครับ
หน้าแตกครับเขาไม่ตอบผม สงสัยจะเป็นชาวต่างชาติอะมั้ง เดินมาถึงตรงจุดนี้ต้นไม้เริ่มเบาบางไปแล้วก็เห็นขอบฟ้า รวมทั้งสิ่งปลูกสร้างก็น่าจะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วล่ะยินดีกับผมด้วยครับเพื่อนๆ ผมทำได้สำเร็จแล้ว
ก็ เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปลอดภัย ก็7 โลกับ100 เมตร นิดๆมาถึงหมู่บ้าน ช่างเคี่ยนแล้วนะ มาโผล่ตรงจุดนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพักผ่อนเดี๋ยวมาสรุปเส้นทางให้ฟัง แล้วก็จะเดินทางกลับครับ
ด้านขวามือผมก็คือโรงเรียนศรีเนรูน่าจะเป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้านที่นี่ สำหรับบ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับคำว่าขุนก็จะแปลว่าขุนน้ำลำธารครับเพื่อนๆส่วนคำว่าช่างเคี่ยนก็จะแปลว่าช่างไม้ซึ่งในอดีตคนเมืองในหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนเนี่ยก็จะให้ช่างมาขนไม้บนหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยน จึงทำให้เกิดคำว่าขุนช่างเคี่ยนมีความหมายว่าช้างที่มาขนไม้ให้กับช่างไม้ในหมู่บ้านช่างเคี่ยนนั่นเองครับ
ร้านค้าอยู่ตรงไหนครับ ร้านข้าว มีไหม
มีเดินไปข้างบนนะคะ
ข้างบน
เลี้ยวเข้าไปตามกุญแจเลี้ยวขวา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหล
สำหรับจุดเด่นที่นี่นะ ในฤดูหนาวของทุกปีเนี่ยบ้านขุนช่างเคี่ยนเนี่ยทั่วทุกสารทิศเลยครับเพื่อนๆจะถูกปกคลุมไปด้วยสีชมพูของดอกพญาเสือโคร่งหรือที่เรียกกันว่าซากุระเมืองไทยที่บานสะพรั่งอวดความงามไปทั่วบริเวณ
นี่ครับบรรยากาศหมู่บ้าน แบบนี้ฮะ เดี๋ยวหาอะไรกินครับ
เป็นไงครับเพื่อนน่าสนใจไหมล่ะครับสำหรับหมู่บ้านช่างเคี่ยนนั้นเป็นหมู่บ้านที่กลุ่มชาติพันธุ์ม้งอาศัยอยู่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาเล่าขานยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ มีประชากร100 กว่าครัวเรือนหรือว่า1,000 กว่าคน หมู่บ้านตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ผมเจอร้านอาหารแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมแวะเข้าไปลองดู
ทานข้าว ข้าวเขาให้ตัก เองนะตักฟรีนะ ข้าวร้อนๆเลยนะ ทานข้าวก่อนครับ
ได้เวลาเดินทางกลับแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับยังมีอีกนิดนึง
ก็เรียบร้อยครับ อาหารมื้อเที่ยง อาหารมื้อพิเศษของผม เดินขึ้นเขามา7 กิโลครับขึ้นมากินข้าวไข่เจียว มื้อนี้ครับ อะไรจะพิเศษขนาดนี้ไม่มีแล้วนะ ก็ กินเสร็จแล้วก็ รีบลงมาเลยนะครับผมเริ่มต้นเดินลง เวลาประมาณสักเอาตีสักบ่าย 2 โมงครับ เดี๋ยวดูก็คงจะใช้เวลาไม่เหมือนกับขึ้นมาครับ แต่ว่าในช่วงขึ้นมาเนี่ย ผมก็เดินมาเรื่อยๆครับหมดแรงบ้าง แวะ ถ่ายรูปชมนกชมไม้อะไรไปบ้างนะครับมาเรื่อยๆใช้เวลา3 ชั่วโมงเศษ ระยะทาง7 กิโลกับ200 เมตรถึงร้านกาแฟร้านค้านะครับแล้วก็เดินทางกลับ เดี๋ยวสรุปเส้นทางให้ฟังกันนิดหนึ่งผมเริ่มต้นจากน้ำตกห้วยแก้วเข้ามาตามทางมันจะมีป้ายบอกครับ ข้ามน้ำตก มาตามป้าย เดินขึ้นมามุ่งหน้ามาที่ผาเงิบ ระยะทางก็ไม่น่าจะเกิน1 กิโลเมตรครับ มีเส้นทางเดินปูทางไว้อย่างดีเรียบร้อย ชัดเจนเดินเลยไปจนถึงหน้าผาเงิบนะครับแล้วก็เดินย้อนกลับมา เพื่อที่จะขึ้นมาบนถนนลาดยาง ตรงจุดถนนลาดยางเนี่ยก็ข้าม มาฝั่งตรงข้ามกับ ศาลาที่อยู่ข้างทางนะครับมาตามทางเลยเส้นทางทั้งหมดเนี่ยตรงตลอดไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเลยเพียงผ่าน ลำธารมาให้เราข้ามลำธาร แล้วก็เลาะมาตามลำธาร นะเป็นป่ารกนิดนึง นะมีต้นไม้ขึ้นปกคลุมเพราะดินแถวนั้นมัน น้ำท่วมถึงนะชุ่มชื้น รกนิดนึง ผ่านช่วงนี้มาได้นะ ก็ขึ้นเขาเหมือนเดิม มี จุดที่เป็น สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือธารเก่าแต่ว่ามันไม่มีน้ำแล้ว เราก็เดินข้ามมานะหลังจากนั้นเราก็จะเดินขึ้นเขาตลอด เสร็จแล้ว มาเรื่อยๆจนมาถึงกิโลเมตรที่4ประมาณนี้ครับ ก็จะ เจอถนน ทางดินตัดผ่าน ตรงนี้รถยนต์ก็สามารถวิ่งได้นะตัดผ่านด้านหน้าเนี่ยก็ เราไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะเราตัดตรงมาเลย ตัดตรงเข้าป่ามาเลยนะ นั่นแหละแล้ว ก็จะขึ้นเขาเหมือนเดิม ครับก็เส้นทางก็ประมาณนี้สำหรับทางเดินนั้น ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะชัดเจนไม่รกไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรมากมาย ไม่ยากแต่ต้อง เตรียมความพร้อมของร่างกายมาสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยผมประมาณว่า น่าจะใกล้เคียงกันระหว่างภูสอยดาว หรือว่าเขาหลวงสุโขทัยเนี่ยใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงเลย ความชันก็ ไม่ หนีกันมากนะเพียงแต่ว่าสองที่นั้นนะที่ผมเคยไปมาแล้วเนี่ย มันจะต้องแบกโหลดสะพายเป้ หามขึ้นไปด้วยนะก็ทำให้ ใช้เวลาแล้วก็ใช้พละกำลังมากแต่อันนี้เรามาตัวเปล่า เตรียมมาแต่น้ำ สัก2 ขวดเล็กสำหรับผมนะ ก็เตรียมมาให้เพียงพอนะถ้าเหนื่อยแล้วมันไม่มีน้ำกินนะที่นี่ เตรียมมาให้ดีวางแผนให้ดีครับ พูดถึง เขาหลวงภูสอยดาวแล้วเนี่ย ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยทริปหน้าเนี่ย ผมเกิดไอเดียใหม่แล้วก็คือ เราก็แบกโหลดมาจาก ด้านล่างเลยนะ มาตัวเปล่าเอารถจอดไว้ด้านล่างแบกโหลดขึ้นมาตามเส้นทางเนี้ย แล้วก็ ไปกางเต็นท์จากหมู่บ้านช่างเคียนเนี่ย ไปต่ออีกสัก3 กิโลนะฮะจะถึงลานกางเต็นท์ดอยปุย ไปกางเต็นท์ที่นั่นแล้วก็ พักค้างคืนที่นั่นแล้วก็ เราไม่ต้องเตรียม สัมภาระมามากมายเพราะว่าด้านบนดอยปุยเนี่ยมีไว้ให้บริการ ไว้เพียงพอพร้อมครบทุกอย่างอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ก็มีไว้บริการอยู่แล้วก็เลยไม่ต้อง แบกมามากก็ได้ นะพอพัก ค้างแรมที่นี่ก็ เดินทางกลับเส้นทางเดิม ระยะทางก็ไปกลับ ประมาณสัก21 โลประมาณนี้ครับ ก็น่าสนใจนะเดี๋ยวถ้าบิวอารมณ์อีก นิดนึงนะเดี๋ยวจะลองดู เผื่อจะได้มาอีกรอบนึงครับสำหรับเส้นทางนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ มาเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะสำหรับผู้ที่ มีสภาพร่างกายโดยทั่วไปแต่ผู้ที่ไม่แข็งแรงต้องระมัดระวังครับสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยก็อาจจะใช้เวลา น้อยกว่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับโชคดีสวัสดีสุขภาพดีทุกๆคนครับไปแล้วครับขอบคุณครับ
No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love.